นั่นเนาะ
อยู่พงมะเขืออยู่พงมะเขือจะ
เอาตัวมือตัวมือตัวมือ
เอาตัวมือตัวมือ
ตบมือให้นายบ้านนะ
เออเออเอา
เอาเป็นเมียน้อย
จบเลยจบเลย
เอาเออ
เป็นบ่นอ
เออ
เป็นเมียน้อยอายบ่ลา
แน่
อายขอสัญญา ว่าหากน้องหมดหัวใจ
ดื่มใจ
จะคอยดูแล take care เท่ากับเมียใหญ่
ใจ
ขอเพียงน้องตัดสินใจ
เอ้ย เอ้ยใจ
เป็นเมียน้อยอายก็พอ อยากได้หยังเพื่อนางไอหาให้ได้
อืม
บ้านหรือรถใหญ่ ซื้อทองให้แม่นวลละอ้อ
นั่งมานั่งนั่ง
เมียอายคนนี้ เขามีทุกอย่างเพื่อพอ บางคนเข้ามานี่หนอ
ถึงเจราที่ลูก
เป็นบ่นอก็เมียเหมือนกัน
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
อ๋อเป็นเมียน้อยอายบ่ลา
ขอลูกชายอย่างเมื่อ
ตกลงกับอายบ่นา มาเป็นพันยาอายบ่ต้องกวน
โอ้พูดเอาตอน ห้าตอนนั้น
มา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 
เมียหลวงเมียน้อยอายบ่ปล่อยให้น้อง
บ่ เราบ้านอยู่ไส
เอ๊ะ
หีหาน
เมื่อเมื่อเมื่อนะก็
บ่
สองคนอายหัก
วนว่ายอยู่นี่
บ่
เรื่องใน
เท่ากัน
ลูกลูกลูกชายเด้
บ้านเมื่อ ลูกชายก็มา
ผูกพันเป็น
มุ่น
เออมีกระมูนั่นติ
เอื้อยเป็นน้อง
พูดกับบ้านเขากินดอกผู้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
แม่ แม่
หัวใจอ
ตอนนั้นน่ะ
แม่ไปช่วยในบ้านเมื่อพูดไป
าย อยากได้เมียสองคน
บ่แม่นบ่แม่นส่วนเราเมื่อ
เราเมื่อต่าง
บ้านเรา
หนุ่ม
หาก
แต่ง
หน้าสับสน
เราเมื่อต่างหาก
เราจะประวัติว่าช่วย
จะสู้ทนเพื่อเมียทั้งสอง
เราจะผิดอีเสียงเนาะ ได้เมื่อเราก็เมื่อเอาลูกเมื่อ
ผู้อยู่ว่าผิด
ม่วนเลยเนาะ
มันผิดประเพณีฮีตของ
โอ้คันมีไม้นี่เฮ็ดคักแล้ววะนี่
ม่วนเลย
ห้ามใจบ่ได้ดอกน้อง มาเป็นเมียรองของอายบ่นาง
เนอะ เอาก่อนเนอะเบิ่งเนอะจะไทยเบิ่งในบ้านเนาะ
ในบ้านนี้อยู่นี่ก่อนเด้อในบ้านนะอยู่นี่ก่อนนะเจ้านี่
เอ
ไม่ยัง
อนี่
เจ้าผู้ตัดสินชี้ขาดเนาะ
ห้องเพลงดิเลยจะห้องเพลงดิ
เออห้องเพลงแล้วก็อยู่นี่ก่อน
เออจะดูแล้วเนาะ
บ่
เอาไว้ยังที่ซ่าอันในบ้านเนี่ยอ๋อห้าโมงออกเมื่อใด
บ่ได้
เออบอสห้าโมงดองให้ไปลองเมื่อก่อน
อืม
บ่บ่พร้อมกันบ่พร้อมกัน
ให้ไปลองไล่เมื่อก่อน
มันหลงทางมันหลงทาง
บ่บ่บ่ลงร่างได้
มันหลงทางมันหลงทางเจ้าเป็นบ่ฮู้ทาง
โยนเนี่ย
สิเมื่อฮอด
เมือง
เออเข้าใจ
แส สิเมื่อฮอดแส
อืม
เออเออ
บอกว่าจะจะมาลูกสาวเมื่อบ่ได้แล้ว
มามามาเออมามาหับผ้าก่อนแย่หับผ้าก่อนแย่มาก่อน
เออไป
มาก่อนแย่มาก่อนมาลองนะ
เจ้าแต่นี่ฮอด
ในบ้านอยู่นี่
นี่เนาะตายแล้วเนาะ
สิเกิดค่อยแห้งฮอดสงเปื่อยพุ่น
ตอนนั้นนี่ตอนนั้นนี่
มันจะเปลี่ยนเป็นในบ้านสิเกิดเลย.
กับไพ่ตอนนั้นนี่นะ